นี่นะครับโอ้โหครับมดแดงโอ้โหใหญ่มากเลยครับรังมดแดงนะครับ นี่นะครับ รังมดแดงนะครับ ถ้าวันนี้ผมก็จะมาให้อาหารมดแดงนะครับ เพื่อเลี้ยงมดแดงไว้กินนะครับ ช่วงเดือน มีนาเมษาพฤษภานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ต้องไปไหนไกลครับเพราะแค่ให้อาหารมดแดงนะครับ ตรงนี้แหละครับ ต้นตะคร้อครับ นู่นครับใหญ่มากครับ หลายรังเลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ธรรมชาตินะครับมดแดงนะครับว่าที่ไหนมี อาหารมีน้ำนะครับ มดแดงจะไม่ไปไหนเลยนะครับเขาก็จะดูกับ ต้นเดิมนะครับผมเลยเอามา ให้วันนี้เลยเอาอาหารมาให้เขากินนะครับ ไปดูวิธีการทำนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาทำอาหารให้มดแดงกินนะครับ โดยวันนี้ผมจะเอา ปลาทูนะครับ คลุกกับข้าวนะครับ ให้ มดแดงกินนะครับ ส่วนที่ ของมันนะครับเหมือนกับไก่ทอดแบบนี้นะมดแดงจะไม่ชอบกินนะครับ มดแดงชอบกินพวก ของสดนะครับ แล้วก็ของ สำหรับของทอดของมันนะครับมดแดงจะไม่ชอบกินนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ ซื้อปลาทูนะครับ มาตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้แมวกินด้วยนะครับ ส่วนมดแดงก็กินหัวกับกระดูกนะครับ หาวิธีทำนะครับ นี่นะครับก็เอา ข้าวนะครับข้าวเจ้าที่เราหุงเหลือไว้นะครับคลุกกับ ปลาทูนะครับ คลุกกับปลาทูกับบี้นะครับ ให้บี้ให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อให้มดแดงคาบไปได้สะดวกนะครับ บี้ไปครับ บี้ไปเลยนะครับ ให้มันเข้ากันดีๆนะครับ นี่ นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เราก็เอาไปใส่ใน พวกตามบริเวณที่มีมดแดงนะครับ ขึ้นนะครับ นี่ครับก็เอาไว้วางไว้ ให้เขาแบบนี้นะครับผมใส่ขวดนะครับแบบนี้ครับแต่ตอนแรกก็ ต้องจับมดแดงไว้ครับแต่ 2-3 ตัวนะครับ จับแล้วก็วางไว้ให้เขารู้ว่าตรงนี้มีเป็นอาหารนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะตายไปนะครับ ขึ้นไปตามบันไดเองนะครับไม้นะครับที่ผมวางไว้นะครับ เอาไปให้ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆเขามานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นจุดๆนะครับ 2-3 จุดนะครับนี่ครับเขาก็ลงมาเลยครับ นี่เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นไปบอก เพื่อนๆเขานะครับที่เขาก็จะมานะครับ นี่ แต่ก็ไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะครับ ในสังเกตดูเลยว่าเขาจะไต่มาตามเชือกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไต่ไปกินน้ำนะครับ อันนี้ด้วยนะครับนี่นะครับสังเกตดูได้เลยว่าเขาจะเข้าไปในขวดนะครับ เนี่ยนะครับในขวดนะครับ เพื่อเอากินน้ำนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ เอาไปคาบไปไว้ที่ รังนะครับ แบบนี้นะครับ ในหน้านะครับ วิธีการเลี้ยงมดแดงนะครับวันนี้ครับว่าเลี้ยงมดแดงแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับธรรมชาตินะครับ ถ้าที่ไหนมีอาหารมีน้ำนะครับ มดแดงเขาจะไม่ไปไหนเลยนะครับ นี่ครับเขาก็กำลัง ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปบอกเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กฎของธรรมชาตินะครับคือ ที่ไหนมีอาหารนะครับ มีน้ำมีอาหารมดแดงจะไม่ไปไหนนะครับ เขาก็จะทำรัง แต่แถวนั้นเลยนะครับ และถึงเวลา เราจะก็ไป เอาไข่มดแดงก็จะเอาไข่มดแดงหน้านะครับ มันจะไปหาที่ไหนไกลนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็เน้นหน้าเลยครับ มันดูนะครับ ไม่ ป้องกันแค่ไม่ให้มดกันไฟ ขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้ามดกันไฟขึ้นมามันจะ ทำให้มดแดงไม่สามารถกินอาหารได้นะครับ นะครับอันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับสักกิโลได้เลยนี่ นี่ครับ ลงมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเดือนมีนาเมษาพฤษภาแล้วก็จะมาเอาไข่มดแดงนะครับ ช่วงนั้นก็ไข่มดแดงจะ เยอะนะครับ นี่ในนาเลยครับ วิธีการเลี้ยงมดแดงนะครับ